โทสมูลความโกรธ จิตที่เป็นอกุศล จิตโทสะมีสองดวง จิตโทสะดวงที่หนึ่งเกิดขึ้นโดยลำพัง ไอ้นี่อกุศลจิต เกิดขึ้นโดยลำพังมันเป็นอย่างไร อกุศลจิตเกิดขึ้นโดยลำพังเช่น เราไปในสถานที่ใดๆก็ช่าง อยู่ในบ้านก็ช่างไม่มีใครชักจูง ไม่มีอะไรทั้งหมด ใจมันโกรธ จิตดวงนี้เป็นจิตโกรธ มันโกรธขึ้นไม่มีใครทำอะไรเลยอยู่ดีๆมันก็พลุ่งพล่านโกรธขึ้นอย่างนั้น ไม่มีใครว่าไม่มีใครทำอะไรทั้งหมด โกรธขึ้นมาก็มีอาการต่างๆ ใครจะพูดกระทบกระเทียบเข้านิดๆหน่อยๆไม่ได้ ก็แปลบๆขึ้นมาทีเดียว นั่นมันเรื่องอะไร ไม่มีใครรู้เรื่องของตัวเลย มันโกรธอยู่ในใจอย่างนั้นแหละ นี่โกรธขึ้นโดยลำพังไม่มีใครชักจูง ไม่มีว่ากล่าวกระทบกระเทียบเลย มันเกิดขึ้นมันพุ่งพล่านอยู่ภายในของตัวเอง ไอ้นี่แหละ เขาเรียกว่าโทสะจริตนี่แหละ โทสะจริตมันเกิดขึ้นอย่างนี้แหละ เกิดขึ้นโดยลำพัง จิตโทสะดวงที่สอง มันเกิดขึ้นโดยมีคนชักจูงหรือกระตุ้นเตือน มีคนชักจูงหรือกระตุ้นขึ้น ไอ้นั่นมันยั่วให้โกรธนะสิ สามียั่วให้ภรรยาโกรธบ้าง ภรรยายั่วให้สามีโกรธบ้าง หรือชาวบ้านยั่วให้โกรธบ้าง คนโน้นคนนี้ยั่วให้โกรธบ้าง ไม่ได้เกิดขึ้นโดยลำพัง มีคนยั่วให้โกรธ เอารูปที่ไม่ชอบใจมายั่วบ้าง เอาเสียงที่ไม่ชอบใจมายั่วบ้าง เอากลิ่นที่ไม่ชอบใจมายั่วบ้าง เอารสที่ไม่ชอบใจมายั่วบ้าง ยั่วเข้ามันก็โกรธนะสิ นั่นแหละ มีผู้กระตุ้นหรือชักจูงให้โกรธขึ้น จิตสองดวงนี้ก็ร้ายเหมือนกัน จิตสองดวงนี้เกิดขึ้นโดยลำพังดวงหนึ่ง เกิดขึ้นโดยมีผู้กระตุ้นหรือชักจูงดวงหนึ่ง จิตเหล่านี้พออธิบายง่ายหรอก จิตโกรธนี่น่ะ โอวาท พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จากพระธรรมเทศนาเรื่อง พระปรมัตถ์ อกุศลจิต วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2496